มาขายของได้เงินมาเข้าบริษัทนางบีคนเดียว เสียภาษีถูกต้องเบิดสู่สิ่งสู่อย่าง แล้วเอาเงินที่มีที่ได้ที่เหลือ เอาออกไปช่วยเหลือนางบีสบายใจกว่า เยอะมากค่ะ นี่คือเหตุผลที่นางบีไม่เปิดรับบริจาค นางบีขี้เกียจตามแก้ปัญหาที่มันจะตามมา นางบีขายของให้มือเจ้าบ่รู้ล่ะ ใครที่อยากสนับสนุน หรือใครอยากจะช่วยเหลือจริงๆ แต่นางบีไม่เปิดรับบริจาคนะคะ ก็ซื้อกาแฟซื้อสินค้า ซื้อครีมรักแร้ของหนูเจ็บ ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างไป จะใช้ไม่ใช้เอาไปถิ่มเอาไปให้หมูให้ม้าใส่ส่งให้หมูมากาไก่กินเรื่องของหมูเจ้าค่ะ นางบีก็จะเอาเงินเป็นกำไรที่ทุกคนสั่งซื้อสั่งสินค้าของนางบีมาไปซอยนั่นแหละค่ะ นางบีไม่รับไม่รับโอนไม่รับบริจาคใดๆทั้งสิ้นค่ะบ่รับค่ะหมู่เจ้าค่ะบ่อยากตามแก้ปัญหา อย่างนางบีเคยเปิดนางบีเคยเคยเปิดให้ให้ใครวะเอาเอาเอาบัญชีบักแก้ว เปิดรับอยู่เธอหนึ่งนางบีเปิดห้านาทีนางบีปิดค่ะ แล้วนางบีแบบเคลียร์ยอดเป็นศูนย์เลยค่ะหมู่เจ้า เพราะว่าอะไรคะปัญหามันจะตามมาเยอะ เปิดหานาทีหมู่เจ้าค่ะ ยอดรับบริจาคเกือบหกหมื่นตอนนั้นนางบีไปน่าจะไปช่วยน้ำท่วมบ่พี่น้องอุบลบ่ตอนนั้นนะคะ อืม นั่นแหละนางบีก็เลยปิดไม่ไม่เอาไม่ทำอีกแล้ว เคลียร์เลยค่ะหมู่เจ้าค่ะ เพราะว่าเพราะว่าอย่างปัญหาตามมาเยอะแน่นอน ปัญหาตามมาเยอะแน่นอนค่ะ การที่เฮาสิเปิดรับบริจาคอย่างเงี้ย เราทำเป็นองค์กรค่ะเฮาต้องเฮาต้องเฮ็ดเป็นองค์กรจังซั่นใครที่อยากจะบริจาคจริงๆนางบีอยากจะแนะนำให้บริจาคกับองค์กรที่เขาเป็นองค์กรนะคะหมู่เจ้าค่ะนะคะ ที่เขาเป็นกับองค์กรแบบนั้นเนาะถ้าจะให้นางบีมาบริจาคแบบใส่บัญชีส่วนตัวใส่บัญชีบริษัทของนางบีนางบีไม่เอานะคะหมู่เจ้านางบีบ่เอา แต่ให้นางบีมาขายของให้หมู่เจ้าหมู่เจ้าซื้อของนางบีไป แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เงินกำไรที่ทุกคนซื้อของมานางบีเอาไปซอยเขาเจ้าแน่นอนค่ะ เพราะว่าอย่างคะณตอนนี้นางบีเองก็ควักเงินของตัวเองออกไปซอยนั่งไห้เบิดมือทอบมือติดตามสถานการณ์ไว้ถ้าอัปเดตให้เอื้อยแหน่เด้อห่าลางเทื่อเวลาอยู่นี่มันก็ มันก็บ่ได้ตรงกัน ปวดหัวมื้อนี้กินข้าวบ่ได้เลยค่ะหมู่เจ้าค่ะนางบีนางบีบ่สามารถกินอิหยังได้เลย ไม่สามารถกินอะไรได้เลย อยากไปสุรินทร์ไหมเอื้อยบ่ต้องไปดอก แพ็คของเผื่อเขาเจ้าสั่งของมามื้อนี้ เพื่อเขาเจ้าสั่งของมา เด็กๆรู้ข่าวไหมคะรู้ข่าว หลวงพ่อฮ้องไห้ เจนสัน อ่านข่าว แล้วก็ถามแม่ ว่าอัน ทุกคนปลอดภัยไหมแม่ว่าฉัน หลวงพ่อ ถาม ตอนนี้ น้ำดื่ม ห้าร้อยแพ็คนะคะได้ ได้ทยอยทางอันโรงผลิตน้ำ กำลังทยอยนะคะทุกคน ผลิตน้ำให้นางบีเอาไปแจกจ่าย ตอนนี้ทางทีมงานของนางบีที่ที่สุรินทร์ น้ำดื่มห้าร้อยแพ็ค นะคะกำลังทยอยเอาไปหาแจกจ่ายยังศูนย์อพยพต่างๆเนาะ แล้วก็ อันตี้ได้ไปหาซื้อมุ้งซื้อยากันยุง เอาไปให้แจกจ่ายน้ำค่ะ เอาไปหาเอาไปแจกจ่ายให้ตามศูนย์พักพิงต่างๆ นางบีปวดหัวมากนางบีกินกินอย่างบ่ลงเลยกินได้แต่กาแฟ นั่งไปจิบไปให้มันคลายเครียดอย่างนี้นะคะ พรุ่งนี้ น้ำดื่มทางโรงน้ำบอกว่า น่าสิผลิตให้นางบีได้อีกสามร้อยแพ็ค น่าสิผลิตได้อีกประมาณนั้น แถวบ้านค่ะแม่นค่ะ คือคือ แถวบ้านของนางบียังไม่ทันได้รับผลกระทบ แต่คนที่ได้ หมู่บ้านตามชายแดนต่างๆที่ได้รับผลกระทบเขาทยอย เขาทยอยอ่านอพยพมาอยู่แถวบ้านนางบีค่ะ อยากได้ไปเฮ็ดหยังแผ่นดินเขานี่แหม อยากได้ไปเฮ็ดหยังอยากได้ไปทำไม อันที่ได้ไปอันที่ได้ไปทำไมไม่รักษาให้มันดีๆทำไมไม่ทำให้มันดีๆปราสาทเขาพระวิหารนะปล่อยให้มันร้างทำไม ปล่อยให้มันร้างเฮ็ดหยัง ทำไมไม่พัฒนา แล้วอยากได้ไอ้พวกที่มึงอยากได้ไปอีกนะ อยากได้ไปทำไม ศักยภาพของเจ้าของน่ะ ไม่สามารถที่จะดูแลได้ แผนที่โลกที่เขาประกาศของทางการที่ฝรั่งเศส เขาก็มีหลักฐานยืนยัน เขาก็มีหลักฐานยืนยันแล้วว่ามันเป็นของไทย พอเห็นแผนที่ พอเห็นหลักฐานรับบ่ได้ มันเป็นหยัง ทุกคนระวังตัวด้วยนะคะ มือเจ้าขาฝั่งไทยเฮา ตอนนี้นางบีอยู่ที่กรีกส์ค่ะ อยู่กรีกส์ ตามนี้นะคะ ทุกคนก็คือนางบีไม่รับบริจาค นางบีบ่รับบริจาคค่ะ นางบีไม่รับบริจาค นางบีไม่เปิดรับบริจาค ให้นางบีขายของ นางบีเอาเงินแบ่งกำไรไปช่วยเหลือ นางบีทำค่ะ แต่นางบีไม่รับบริจาคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะบริจาคจริงๆ บ่อยากซื้อของนางบี ไม่เป็นไรค่ะ อยากบริจาคจริงๆ ไปบริจาคกับองค์กรโดยตรงนะคะ กับองค์กรต่างๆโดยตรง เนาะ ฝากถึงคนอื่นๆที่แบบว่าฉวยโอกาสด้วยนะคะ อย่าเฮ็ดเด้อมันบาป ถ้าให้นางบีเฮ็ดนางบีก็นางบีขายของค่ะ นางบีเป็นแม่ค้านะคะ นางบีเป็นแม่ค้าค่ะ สงสารหลวงพ่ออ่านข่าว อ่านข่าวแล้วก็ถามแม่ แม่ อันนี้มันจริงไหม อันนี้มันจริงไหม ลูกข่อยฮอดบ่จากที่แบบว่าคุยกับเพื่อน คุยกับเพื่อน คือแบบ ลูกไม่ไม่คุยกับเพื่อน อ่านข่าว แล้วก็ถามแม่ ว่าอันนี้มันเป็นจั่งใด มันอีหลีบ่ มันจั่งซั้นจั่งซี้ ทหารปลอดภัยไหม ว่าซั่น คนปลอดภัยบ่ ตายาย แฟมิลี่ เป็นจั่งใด ว่าซั่น เขาบอกว่า เขาบอกว่าเขาอยากกลับเมืองไทย เขาอยากไปซอยเหลือว่าซั่น เดี๋ยวนางบีถามก่อนค่ะผู้ใดอยากซอยเหลือ อยากบริจาคนางบีไม่รับบริจาคนะคะพระเจ้าแต่ผู้ใดอยากซอยเหลือ สนับสนุนสินค้าของนางบีได้ค่ะ แล้วว่าไม่ต้องดราม่านะคะว่า อยากช่วยเหลือคนทำไมต้องมาขายของฟังนะคะนางบีเป็นแม่ค้า นางบีเป็นแม่ค้าค่ะ เงินที่ทุกคนซอยสนับสนุนนางบีก็เอาไปช่วยเหลือต่อแต่นางบีไม่เปิดรับบริจาคเพราะนางบีรู้ค่ะว่าความวุ่นวายมันจะเกิดตามมา นางบีก็เลยจะตัดสินใจด้วยการที่จะขายของ แล้วเอาเงินกับไรที่ได้ไปซอยเหลือแบบนี้ให้นางบีสบายใจกว่า นะคะ ผู้ใดอยากสนับสนุนนางบีสนับสนุนได้ค่ะใครไม่อยากสนับสนุนอยากอยู่เป็นเพื่อนกันเว้ากันคุยกันอย่างซี่ได้คือกันค่ะ เดี๋ยวนางบีถามก่อนค่ะว่ามีของบ่ สงสารอืมแมนค่ะ สงสารสงสารทุกคนจริงๆ เดี๋ยวน้องบีดูก่อนนะคะว่าปักตะกร้าได้บ่ ทุกคนอยากได้อีหยังเป็นอย่างนางบีนางบีสงสารค่ะทุกคน อันตี้ เอาน้ำไปส่ง เอาน้ำไปส่งยังศูนย์ต่างๆนะคะอันตี้ เอาน้ำไปส่งกับทีมงาน ไปหาซื้อมุ้งค่ะมื้อเจ้าค่ะตะเวนหาซื้อมุ้ง ซื้อมุ้งซื้อยากันยุง นี่ อยู่ที่บ่ายสองยี่สิบสามนาทีค่ะ ผมหัว มาเดี๋ยวนางบีเปิดให้ ทั้งแค้นทั้งเสียใจเมื่อเจ้าเข้าใจบ่ ทั้งแค้นทั้งเสียใจ ทั้งเจ็บใจค่ะ ตอนนี้ยังได้ยินเสียงปืนเป็นระยะระยะค่ะเหรอคะคุณแจน พอเขาเปิดก่อน ฝั่งนู้นเปิดก่อน แล้วมาโยนขี้ให้เราว่าเขาเป็นคนเปิด คือทำลายกันค่ะแท้ บ่อยากมีความ สัมพันธ์ที่ดีต่อกันบ่ทำกันแบบนี้น่ะ เดี๋ยวน้องบีไปเอาของมันค่ะแป๊บนึง เดี๋ยวน้องบีจะขายของนะคะทุกคนค่ะ เอ่อถ้าเกิดว่าน้องบีปักตะกร้าปุ๊บนะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตมันจะกระตุก บางทีมันอาจจะบอกว่านางบีจบไลฟ์ บางทีมันอาจจะทำให้เน็ตของพวกคุณหมุนหมุน เนาะ บางทีก็เทศให้สะดุด ฉะนั้นนะคะนางบีไม่ได้จบไลฟ์นางบีไม่ได้ไปไหนนางบียังยังไลฟ์แล้วก็จะขายของปักตะกร้า สิขายของปักตะกร้านางบีแจ้งไว้ก่อนนะคะเมื่อเจ้าค่ะ นางบีกำลังจะขายของนางบีไม่เปิดรับบริจาคค่ะ นางบีบ่เปิดรับบริจาค ฉะนั้นใครอยากจะบริจาค เนาะมือเจ้าใครอยากจะบริจาคนางบีแนะนำให้บริจาค กับทาง องค์กรต่างๆได้โดยตรง แต่ถ้าใครอยากจะบริจาคกับนางบีนางบีไม่เปิดรับ นางบีจะขายของค่ะแล้วเอากำไรไปช่วยเหลือ เนาะเอากำไรไปซอยเหลือค่ะมือเจ้าค่ะนางบีไม่อยากมีปัญหาตามมาภายหลัง ว่าอยากมีปัญหาตามมาภายหลังค่ะมือเจ้า นี่คือวิธีการที่นางบีสิเฮ็ด เด้อมือเจ้าเด้อฉะนั้นนางบีปัก